สวัสดีครับทุกท่านนะครับผมพบกับผม crazykornoni นะฮะ อยู่กับเกม Punishing Gray Raven นะครับผม เป็นเกมแนว Action Sci-fi RPG หรือเปล่า เออ นั่นแหละประมาณนี้นะครับผม เป็นเกมมือถือนะฮะ ก็สาย action จัดไปนะครับผม ก็ตัวเกมก็ภาพสวยใช้ได้เลยนะครับผม นะฮะ เราไปดูระบบการเล่นกันเลยแล้วกันนะครับ การเลือกแล้วไม่ใช่หรือ Go นี่เป็นไงเข้ามาแล้วนะครับผมภาพก็
私、もっともっと強くなります。
น่ารักดีนะครับ นี่เปลี่ยนช่องเป็นชุดก็ได้ไหมวะน่าอุ้ยมีแบบไม่เห็นไม่น่ามีดำๆตรงนี้เลยนะครับผม <laughs> ยังอันล็อกอยู่เอ้าได้ปะวะเอาได้เหรอก็เปลี่ยนสิครับแหมนั้นๆก็จะเป็นชุดแบบนี่ปกปิดปกปิดนิดหน่อยนะครับโอเคไปนะเป็นไง
私はいつでも命令を
จ้า
待っています。
ไปลุยครับผมไปที่ Battle นะฮะ Let's go นี่แล้วก็กดไปเลยครับผมก็มีอ่า object ในการผ่านผ่านเคลียร์เคลียร์ดาวนะให้เป็นสามดาวนะครับตามนี้มันเป็นภาษาอังกฤษเหรอน่าจะไม่มีไทยนะครับอ้าวมีตัวละครแค่สองตัวช่องแวบโอเคครับผมมีน้องคนนี้นะฮะกับน้องคนนี้นะครับผมซึ่งสามารถเปลี่ยนชุดได้นะครับแล้วก็ Memory ตรงนี้ก็คือในเรื่องของการใส่เข้าไปแบบนี้ใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่ไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่อ๋อต้องเปลี่ยนช่องขอโทษนะครับเพื่อเพิ่มนะครับเพิ่ม status ว่ากันตรงๆ <coughs> เพลงมันแนว Sci-fi ชัดๆปึ๊บตอนนี้ล่ะ Memory โอเคเต็มแล้วแล้วก็ Weapon ครับผมก่อนลุยก่อนลุยเล่นแรกๆอาจจะมีแค่อันเดียวนะครับจัดไปครับ Begin Mission กันเลยทีเดียวนะครับก็จะมีเนื้อเรื่องนะฮะ auto ก็ได้ครับผมใครอยากดูเนื้อเรื่องอยากอ่านเนื้อเรื่องก็อันนี้เอาเนี่ยเห็นไหมมีหมดนะครับแต่ผม skip เสียเวลาเกมเนื้อเรื่องที่ดีต้องมีเนื้อเรื่องให้อ่านทีหลังนี่ไงไม่เกี่ยวหรอก เออง่วงซะงั้นมาแล้วครับผม ก็ตัวเกมลุยเดี่ยวนะครับ สามารถเปลี่ยนตัวได้นะครับ ไม่ได้มาลุยแบบสองคนเดียวไงภาพสวยนะครับบอกเลย แต่เครื่องมันอันนี้ก็อย่างที่บอกครับแล้วแต่เครื่องนะ เครื่องผมก็ยังจะน่าจะภาพแบบไม่สุด อะไรวะ มา ฟันครับผมฉับฉับ ฉับฉับฉับแล้วก็วาร์ป ชุบชุบชุบเป็นไงเป็นไง ส่วนในดาบดาบนี่มันคือท่านะครับฟันรัวๆ
私の剣の炎は
เนี่ยเนี่ย มันคล้ายๆการรวมการ์ดเหมือนกันนะ
容赦しませんよ。
ยิ่งไอ้นี่มันยิ่งแรงครับผมแบบยิ่งรวมเยอะยิ่งแรง อืมอย่างเมามันนะบอกเลย ไปไหนเฮ้ย เปลี่ยนตัวมา
みんなを守る。
ยิงครับตัวนี้สายยิง
大丈夫です。
อืมหายเจ้าเบอร์ด้วย ยิงดิยิงดิ ยิงไม่โดนวะ หนีไปอีกแล้วไป
大丈夫です。
เดี๋ยวเป็นกบเลยหนู อือหือ มายัง
さっき私、
นี
足引っ張ってませんよね。
่ อ้าวจบด่านแล้วเหรอ ผมก็เจอบอส อ่ะเอาเป็นว่า ประมาณนี้นะครับผม บอกเลยว่า กดกันเมามันแน่นอนนะครับ แล้วก็ไม่น่าจะมีออโต้นะ เออนะครับ มาเดี๋ยวลุยด้วยน้องชุดแดงอีกทีหนึ่ง แบบ จัดเต็ม คือกดรัวมันแน่นอนนะผมถ้าศัตรูแม่งเยอะกว่านี้นะ แต่หลังๆอาจจะเยอะก็ได้ แล้วก็อาจจะยากกว่านี้ก็ได้นะครับ
乱れています。
มา เฮ้ยเจอเพื่อนฝูงว่ะ ง่าย มาครับผมชุดแดงและติ้ว
大丈夫。私の剣の炎は全ての障害を焼き尽くします。
ฟาดฟันฟันฟันฟัดฟัน
私の剣の炎は
มันมีไม้ตายด้วยอ่ะอยู่ไหนไม่รู้
全ての障害を焼き尽くします。
ผมจำไม่ผิด
大丈夫です。
เก้าสิบคอมโบกันเลยล่ะ มาดิมาดิ นี่ครับผมไม้ตาย
グレンで全てを。
ชึบเขาให้ชึบเขาให้นี่เรา
大丈夫です。
紅蓮は咲き乱れています。
ยิงนักใช่ไหมมึง
ちょっとやばいかも。
ยิงนักใช่ไหมมึง ยิงนักใช่ไหมมึง
私の剣の炎は
เกือบตาย
全ての障害を焼き尽くします。戦闘終了。
<laughs> โอเคครับผม
お次の戦闘は何ですか？
อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ก็ โอเคครับผมผ่านไปได้ด้วยดีนะฮะ เรียบร้อยให้ได้คนหนึ่งอ่ะ เซริก้า ใช่ปะ ได้ปะจ๊ะหนู ได้มาร่วมทีมไหม unlock อะไรสักอย่างนะครับผมเนี่ยปึ๊บ ลูเซียนะครับ เฮ้ย อ๋อ เป็นไอ้นี่ครับผม เป็นภารกิจนะครับ เอาชุดสีขาวชุดนี้นะครับผม ก็อย่าลืมมาทำกันด้วย มา ระบบอื่นๆกันบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ด้านบนมีในเรื่องของจดหมาย รับอสิจ๊ะ รับอก็ต้องลบอสิจ๊ะ นะครับ แล้วก็ setting เลยแล้วกันนะครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ก็มีเพิ่มเสียงกราฟิก อ่ะเดี๋ยวดูก่อน เนี่ยกราฟิกผมไม่ได้แบบ ultra นะครับ ถ้า ultra น่าจะกระตุกเครื่องนี้นะ แต่ ultra น่าจะภาพสวยแบบสุดๆนะครับ โอเคเขาบอก recommend setting ก็ประมาณนี้ก็เล่นไป แค่นั้นก็โอเคแล้ว อะไรอะ tip save อ่ะ confirm ไป สามารถ Google กับ Facebook ได้เลยนะครับผมผูกได้เลย แล้วก็ต่อมาครับอันนี้ Battle นะ แล้วก็เป็น Mission ไม่เหมือนกันเหรอวะ อ๋อ เป็น quest นั่นเองนะครับ quest story quest รายวัน quest quest รายสัปดาห์นะ มีรับปุ่มเดียวไหมเนี่ย นะฮะ ต่อมาเป็น normal story คืออะไรวะ ก็คือ story นั่นแหละ ก็คือ battle นั่นแหละ ใช่ไหม ใช่ normal story วิด่านมันมีเยอะเหมือนกันนะครับ มีถึงแปด episode กันเลยทีเดียว แล้วก็มีเนี่ย ด่านเสริมมันยังล็อกอยู่ไง ก็ก็คิดว่าน่าจะเหมือนกัน แต่ว่าแค่เข้าไปเอาพวกวัตถุดิบมาอัปเกรดอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ประมาณนั้น แล้วก็จะมีเฮ้ยมันเฮ้ยมันมีหลายอย่างนะ มีให้เล่นเยอะเลยนะครับ ก็ก็ลองดูแล้วกัน บางทีเล่นเยอะไปก็ไม่ต้องทำอะไรกันพอดีวันวัน <laughs> บ่นทำไม mission ไปแล้ว อันนี้อะไรไม่รู้นะครับ ซี สอง แล้วก็ อาร์ ดี ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะ ลองหากันเองแล้วกัน Research นะครับผม เป็นกระจับปองหรือเปล่าไม่รู้ ตัวละครนะครับผม สามารถ อัปเกรดได้ แบบนี้ครับผม จริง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  max แม่งไปเลยจบจบ บึบ แล้วก็อันนี้ยังล็อกอยู่ เดี๋ยวผมไปเปิดมาให้ดีกว่าง่ายๆนะครับมี Evo นะครับผมก็ต้องใช้ ใช้เนี่ย ใช้ของที่มันมันคืออะไรก็ไม่รู้เป็นเศษแล้วมั้ง นะครับแล้วก็ skill ก็ผม อัปเกรดได้เหมือนกันก็ต้องเลเวลสิบสอง ขึ้นไปนะครับ ทางทางท่าก็สิบสี่นะวันนี้แล้วแต่ skill นะ โอเค อัพดูเหมือนกัน เรียบร้อยเดี๋ยวโปรโมทเนี่ย เดี๋ยวจะต้องไปผ่านด่านให้ดูก่อนแล้วกันเพราะว่ามันแบบ มันมัน มันแป๊บเดียวไง อ่ะดูให้ดูตัวละครทั้งหมด คร่าวๆ มันจะคล้ายๆกันเพราะมันมี ไอ้นั่นอ๋อไม่ไม่เหมือนละ นี่สิงปืนคู่ พี่คนนี้ coming soon ว่ะ มันคืออะไรเนี่ยอ๋อธนู ภาพสวยนะครับบอกเลย นี่ บอกเลยบอกเลยเขาภาพสวย นี่ มี detail ด้วยมีแนะนำ partner ด้วยนะครับเนี่ยไง combo กับใครมันถึงจะดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ดีเหมือนกัน แล้วก็ของที่ใช้นะครับ โอเค item item เราไม่น่าจะมีปัญหาไม่น่าจะมีอะไรเยอะแยะ นี่คืออะไร คือมันคืออาวุธของใคร อยากรู้ อ่ะ enchant ได้แล้วกันเขาว่างั้น เนี่ย อัปเกรดได้ นะครับแล้วก็กดไปเลย นะครับผม Memorial อืม Material อ้าวเลือกได้เหรอ เลือกได้ก็เลือกสิ นี่เป็นเศษอยู่แล้วแหละ อันนี้คืออะไรวะ อ๋อไอ้พวกไอ้นี่ครับผมพวกที่ติด อ่า เพิ่มความสามารถให้กับตัวละครนะครับ โอเค เมื่อกี้เหมือนจะกด น่าจะต้องได้ member เพิ่ม ใช่ไหม ใช่แรง S ซะด้วย พระเจ้า อัพเลยละกันเป็นสายฮิว สาย support มี skill ให้อัพด้วยเหรอ เนี่ย อ๋อ มีสิบสี่นั่นเอง เอาละครับ เอาละครับ ต่อมา shop ครับผม สองขีดสามกันเลยเหรอ ช่างมัน เล่นไปเรื่อยๆก่อนก็ได้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น พวก ของใช้ต่างๆ ของซื้อต่างๆ นะครับ ฟรี เปิดของฟรี แล้วอันนี้มันเป็น top top up และไอ้ shop นี่มันคืออะไรวะ โอเค ช่างมัน อันนี้เป็น อ่า โปรไฟล์เรานะครับ เปลี่ยนรูปได้ไหม อ๋อ เปลี่ยนได้นะครับผม แล้วก็เปลี่ยนชื่อได้ด้วย ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อเลยเนี่ย อย่าด่า Achievement นะครับ แล้วก็ Display Add to team มีสามคนก็ต้อง add to team แต่งตั้งเข้าไป โอเค อ่ะ
指揮官さえいてくれれば。
มีหัวใจด้วยเหรอ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว มีอะไรบ้างวะ อันนี้ก็เป็นข่าวสาร อ่ะ ระบบเพื่อน อ่ะ กดผิดซะเลย โอเค ข่าวสารอีเวนต์ต่างๆครับ อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ เอ่อ ระบบเพื่อน สามขีดห้ากันเลยทีเดียว ก็บังคับให้เล่นกันยาวๆนะครับ เกมนี้นะ ถึงจะแบบปลดล็อกโหมดต่างๆนะครับ โอเค ไปอีกสักหนึ่งแมตช์ละกัน เพราะมีตัวละครสามตัวละ ลุย มันมีถึงด่านไหนผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย อ้าว ทำไมเหลือน้องเป็น leader คนเดียวล่ะจ๊ะ อ่า บางด่านบังคับลงครับผม โอเค ได้เลย เป็นเนื้อเรื่องนะฮะ
みんなを守る。
ไปสิครับ
みんなを守る。
ยิงบึ้ม
大丈夫です。
เราบึ้มเอง เฮ้ยมันกระตุกวะ นี่ยังไม่ได้ปรับอัลต้าเนี่ยมันตก ผมว่า
大丈夫です。
เครื่องนี้มันไม่ค่อยเท่าไหร่
みんなを守る。
น้องคนนี้แม่งก็เท่อยู่นะ
大丈夫です。
อ๋อมีบนหัวบอกด้วยนะครับว่าควรใช้ skill อะไรใช่ไหม เฮ้ยเจ๋งว่ะ
星々はあなたたちを
ไม้ตายมา
深淵へと導くでしょう。
ไม่โดนใครเลย บ้าบอเป็นที่สุด
みんなを守る。大丈夫です。さっき私、
โอเคครับผมก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็ไปลองเล่นกันดูนะใครที่ชอบสายนี้
足引っ張ってませんよね。
Sci-fi Sci-fi หน่อย นะครับจัดไปได้เลยนะครับผมโอเควันนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับไปละ